เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับนี่ผมพาชี้เป้า รถสวยๆถูกๆท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็น Toyota vios ครับปี ศูนย์เก้า กับราคาเพียง หกหมื่นเก้าพัน บาทนั่นเอง ถูกกว่าหน้าเต็นท์เช่นเคยครับ คันนี้เป็นรถบ้านแท้ๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย เครื่องเกียร์ดี บอดี้สวยไม่มีชนหนัก ช่วงล่างแน่น มีชุดแต่งรอบคันครับ สเกิร์ตล่างรอบคัน พร้อมสปอยเลอร์หลังด้วย ไปขับเที่ยวขับโชว์ได้สบาย ราคาเบาๆก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับ มาชี้เป้ารถสวยราคาถูกให้เลือกซื้อประจำทุกวันได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วย ภายในก็สมบูรณ์เช่นกัน เบาะฟูๆ ไม่ขาดไม่แฟบ แผงคอนโซลไม่แตกหักไม่ชำรุด แอร์เย็นครับ เพลงมีฟัง เกียร์ธรรมดาเข้าดีเข้าครบทุกเกียร์ เล่มเอกสารครบนะครับ ภาษีปลายปี หกเก้า ครับ ใช้กันอีกยาวๆ ค่อยต่อกันใหม่ ไม่เพียงแสนสี่เท่านั้นเอง ห้องเครื่องก็เดิมๆ บอดี้บางๆ ไม่มีรอยชนหนัก รอยพับ รอยอาร์คยังอยู่ครบ ห้องเครื่องสวยสะอาดเลยครับ พิกัดดูรถอยู่นิคมพัฒนา เบอร์โทรเจ้าของก็อยู่ใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลยนะครับ ติดต่อโดยตรงได้เลย คลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า ยังไงก็ฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับ สวัสดีครับ